สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเวลา อีกห้าทีก็เที่ยงคืนแล้วนะ แต่ก็นั่งทำงานอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าหงทำงานยังไง อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น จี้เป็นต่างหู แล้วหงก็จะติดนี่เข้าไปนะคะ นี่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  จิ้ม ให้มันเป็น ให้มันเป็นต้นขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็คืองานจิวเวลรี่อะค่ะ เร็วไหม ไม่มีอะไรทำก็เลย ถ่ายให้ดูเล่นๆ การทำงานจิวเวลรี่ นี่ก็คือต้นที่หงติด แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ เยอะไหมคะ สวยไหม แต่หงจะติดให้หมดถาดนี้ ถาดนี้ภายในคืนนี้ ไม่รู้จะง่วงก่อนหรือเปล่านะ เร็วไหมอ่ะ สนใจ มาฝึกได้นะ ไม่มีอะไรทำก็เลยต้องมานั่งทำงาน น่าสงสารเนาะ ผับก็ไม่ได้ไป เหล้าก็ไม่ได้กิน เป็นเด็กดีค่ะวันนี้ โอเค พอจะเห็นยัง นี่ แล้ววันหลังจะถ่ายดูใหม่นะ หน้ามันอยู่